สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู Vios ตัว 1.5J ปี 2011 นะครับ เป็นรถนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ นะครับรถคันนี้ปี 2011 ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทมาจากโรงงานนะครับ ใบวิศวะยังอยู่ ใบตรวจแก๊สยังอยู่นะครับมาอยู่ที่ประมาณ 230,000 ครับ ประกันชั้นหนึ่งมีอยู่นะครับสีมีริ้วรอยนิดนึงนะครับสามารถเคลม ประกันได้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านในเลย นะครับภายในสวย รถคันนี้นะครับ เบาะตัวนี้ผมลองหุ้มเบาะมาให้ใหม่นะครับ พวงมาลัยไม่สึกครับ รถติด LPG มานะครับประหยัด ครับใช้งานสบายยาวๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์ก่อน ครับรถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ นะครับ 231,000 กับ 8 กิโลนะครับรถสวยเลยคันนี้ นะครับภาษีหมดปี 68 นะครับไม่ขาด นะครับรถติดแก๊สมาแล้วเป็นตัว J นะครับกระจกเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวปรับ ก้านปรับนะครับรถเดิมทั้งคันครับคันนี้ประตู เดิมทุกอย่างเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ สวยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับ ผมรีวิวไม่เก่งครับ นะครับแต่ว่า ผมขายรถรายงานตรงนะครับเป็นยางฮันกุ๊ก นะครับเป็นปีผลิตปี 22 นะครับ ดอกเต็มๆใช้งานสบายนะครับ แล้วผมพามาดูหน้าห้องเครื่องนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ 119,000 บาทนะครับ ลูกค้าสนใจ โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 089 นะครับ 8811677 นะครับผมชื่ออูนะครับ มาดูรถทดลองขับได้ครับช่วงล่างดี เกียร์ดีนะครับแอร์เย็นนะครับ รถฝากระโปรงเดิมทั้งคันนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับมอก.อยู่ ครับติ๊กเกอร์อยู่นะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ นะครับน็อต ไม่เคยขยับครับแต่สีมีเก็บมาบ้างแล้ว นะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลย 0898811677 นะครับ Vios 1.5J ปี 2011 นะครับติดแก๊สมาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลัง นะครับเป็นแก๊สถังโดนัท นะครับ นี่ครับภาษี ปี68ครับยังไม่หมดนะครับ หมด17ตุลาหมดปลายปีนะครับ สวยครับ ใช้งานประหยัดผมขาย 119,000 บาทนะครับนี่ครับให้ดูตะเข็บ รถเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมหมดเลย นะครับแล้วก็ ตัวนี้ติดถังอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับติดถังโดนัท นะครับถังโดนัท นี่เลยครับถัง นะครับ เป็น LPG นะครับประหยัด น้ำมันใช้ยาวๆครับ เมื่อกี้ผมลองขับมาแล้วโหประหยัดจริง นะครับ ตกโลละบาทนิดๆเอง บาท50 ตังค์นะครับท้ายเดิมหมดเลยนะครับ รถมีประกันชั้นหนึ่งลูกค้าเอาไป นะครับก็ เคลมได้นะครับตัวนี้ผมไม่ได้เก็บแล้วนะครับเพราะว่าผมขายตามนี้เลยเพราะว่าลูกค้ามีประกันชั้นหนึ่ง นะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 089-8811677 นะครับ ขอบคุณครับ